สวัสดีค่ะ ทริปนี้นะคะเรามาถึงกันที่วัดไชโยวรวิหารนะคะ อยู่ที่ตำบลไชโย อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทองค่ะ ด้านหน้าของวัดนะคะ ที่เราขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาก็จะมีตลาดด้านหน้าแบบตลาดใหญ่มากๆเลยค่ะ ของกินของฝากเยอะมากๆเลย มีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ ตามมาเลย ค่ะ หลังจากที่เดินตลาดเสร็จแล้ว เราก็จะพาเข้ามาชมข้างในวัดกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะก็จะมีดอกไม้ให้เราเข้าไปไหว้พระด้วยนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะก็จะเป็นพระมหาพุทธพิมพ์นะคะ ขนาดหน้าตักกว้าง 8 วา 6 นิ้วสูง 11 วา ศอก 7 นิ้วนะคะ เป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่มากๆ เสร็จแล้วนะคะ เราจะพาเดินกันออกมานะคะ มาชมแม่น้ำเจ้าพระยากัน ซึ่งวัดนะคะ ตั้งอยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ รับรองว่าบรรยากาศดีมากๆ ตามมาดูกันเลยค่ะ ใครแวะผ่านไปผ่านมาก็สามารถมาไหว้พระที่วัดไชโยได้นะคะ ตามกันต่อเลยค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ทำให้ประชาชนรู้จักวัดนี้เป็นอย่างดีก็คือ พระสมเด็จเกศไชโย ซึ่งเป็นพระเครื่องที่สร้างโดยสมเด็จพระพุทธาจารย์โตนะคะ สำหรับทริปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ